ลองเล่นห้ามโดนสีเทาหน่อย ถ้าโดนคลิปนี้จบ โอ้ แสดงว่ามีแค่สีเทาสีเดียวเนี่ยนะ แสดงว่าใช้วิธี warp กับ jetpack ได้นะสิ ปลอดภัยดี โอเคครับ ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนทางบ้านด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมช่อง PhiJaonai เหมือนเดิมนะครับ พร้อมแล้วก็ผมเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว บนพื้นเป็นสีเทาเนี่ยอ๋อไม่ใช่นะ น่าจะเป็นสีดำโอเคนะครับ ผมจะทำคลิปเกี่ยวกับห้ามโดนสีเทานะครับ แต่ว่าในนี้เห็นสีเทาอยู่ทุกที่เลย ผมขอใช้วิธี warp ได้ไหมเนี่ยถ้างั้นผมขอ warp ดีกว่าเนาะไปที่ Schoolyard ดีกว่า โอเค เพราะผมจำได้ว่าที่พื้นมันเป็นสีเขียวอยู่ในที่เห็นอยู่ตอนนี้ โอ้ภาพค้าง โอเค ตอนนี้ กลับมาใช้วิธีบินดีกว่าเนาะ ถ้าใช้วิธี warp เดี๋ยวบางที่ก็พื้นเป็นสีเทา มีโอกาสจบเกมได้เลยนะเนี่ย โอ้ บนพื้นทางเดินเนี่ยสีเทาหมดเลย โอ้ บนหลังคาโรงเรียนก็สีเทา โอ้ my god จะใช้วิธีเดินตรงไหนดีเนี่ย ที่มันปลอดภัยหน่อย เออ หน้าบ้านก็พื้นเป็นสีเขียวบ้างบางทีเนี่ย บางที่อะนะ ตรงนี้ก็ เฮ้ย นี่สีดำไม่เป็นไรไม่เป็นไรนี่สีดำ ไป เก็บเงิน เก็บเงินค่อยๆ โอเค ได้เงินแล้วนะครับ ไป ลบ โอเค ตอนนี้เข้ามา ที่นี่เป็นที่เรียบร้อยนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้เก็บเงินเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ บนถนนก็สีเทา โอ้ทำไมคนอื่นเหยียบได้วะ โอ้ ที่ตำรวจ อืม ตำรวจก็ยืนนิ่งตากแดดอยู่ ไปไหนดีวะ อ๋อ ไปดูบ้านผู้หญิงสิ ทำไมยืนนิ่งอยู่ตรงนี้เนี่ยไม่ไปไหนเลยเหรอ เฮ้ย จะทักทายยังไงดีเนี่ย ทักทายก็ไม่ได้ด้วย เหยียบพื้นก็จบ อ้าวมันตามผมมา โอ้ย หัวใจโผล่มาได้ยังไงเนี่ย มันเป็นแฟนกับผมได้ได้ไงวะเนี่ย แสดงว่าผมน่าจะโหลดเกมแล้วเนาะ แสดงว่าตอนนั้นผมก็แค่ทักทายแล้วก็เขาก็มารักเฉยเลย นี่ตรงนี้น่าจะปลอดภัย มามามา คุณเมียจ๋า มานี่มานี่ มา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  มามา เอา ตรงนี้ปลอดภัยนี่ พื้นสีเขียว ไม่มาก็ช่างมัน ไป ไม่ต้องสนแล้ว ไปที่ยากุซ่าดีกว่าเนาะ ที่ยากุซ่า ปืนมันเป็นสีอะไรวะเนี่ย ปืนจรวดอะ น่าจะเป็นสีเทาไหม ไปดูก่อน ดูสิ อาร์ พี จี สีอะไร โอ้ สีชมพู เกือบไปแล้วนึกว่าสีเทา ไม่ว่าเป็นสีชมพูได้ไงเนี่ย นี่ใช้แผ่นเล่นนั่นเนี่ย โอเค ค่อยๆนะ ถ้าโดนอะไร เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวนะ เดี๋ยว jetpack ของผมมัน มัน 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 สีเทาหรือว่าสีขาวเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวเพิ่งรู้เลยเนี่ย jetpack มันเป็นเป็นช่างมันเถอะถ้างั้นผมบินต่อแล้วกัน น่าจะเป็นสีขาวนะแต่มันโดนเงาก็เลยเป็นสีเทาช่างมันช่างมันไม่เกี่ยว มันน่าจะเป็นเงาของมันที่จริงเป็นสีขาวนะขอร้องขอร้องอย่าอย่าเป็นสีเทาเลย ไปยิงรถขับไม่ระวังนักชนคนอื่นง่าย ไปไปไหนดีว่าบินไปอ๋อรู้แล้วเดี๋ยวผมขอไปที่ park ดีกว่าไปหาเด็กดีกว่า เดินไปเดินมาไม่ไม่ไม่เบื่อเลยเหรอ ยิงตุ้มนี่เหรอที่เขาเรียกว่าเป็นอมตะเนี่ยยิงไม่ตายเนี่ย เห็นไหมยังรอดได้ไงวะ ผู้หญิงช่างมันเสียสละให้ผู้หญิงเดินไปเฮ้ยผู้หญิง ไอ้ผู้หญิงคนโตมาทำไมเนี่ย ไหนอาทีได้บอกให้ให้นัดมาทำไมไม่มามา แต่มันก็ยืนตากแดดทำไมไม่ยอมไปจับโจรบ้างฮะที่ยากุซ่าเนี่ยฮะโอ้โอ้เอาเอา ไม่ระวังรถเองนะคุณผู้หญิง ไม่ระวังรถเลยอ่ะตามผมมาไม่หยุด อยู่ดีๆมันก็มาขอรักเฉยโอ้ยโดนยิงโดนยิงไปยิงให้แตกซ้ำศพไปซ้ำซ้ำแตกแตกหมด เหลือแต่รถ อืมนี่เหรอที่ว่ามาชนผมตั้งแต่ตอนที่ผมเป็นแมลงเนี่ยฮะ ใครจำได้ไหมเนี่ยคลิปที่แล้วผมเป็นแมลงก็โดนรถตำรวจทับเนี่ย ไปผู้หญิงก็เหมือนกันตุ้มที่เรียกว่าเจ๊ไป ไปไหนดีวะคนสองคนนั้นช่างมันนั่งคบไป เออไอ้ผู้หญิงคนนี้สิยิงมันดีกว่ามันหัวเราะใส่ผมว่าฮ่าฮ่าไป หัวเราะดีนักส่วนที่นี่ก็ช่างมันทำงานในบ้านไป เออถ้างั้นผมว้าไปที่ไหนดีวะไม่อยากใช้วิธีบินแล้วอ้าวผู้หญิงดาวลาก่อนนะผู้หญิงผมขอไปที่ยากุซ่าโมโมจูมิได้ไหมเนี่ย ไปโอ้เกือบแล้วเกือบโดนแล้วพื้นเป็นสีเทาอีก เฮ้ยทุกที่เป็นสีเทาหมดเลยเนี่ย ขนาด jetpack ไม่แน่ใจว่ามันสีขาวหรือสีเทากันแน่แต่ตอนนี้ผมก็ต้องระวังตัวผมต้องไปฆ่าบอสให้ได้นะ ผมต้องได้ภารกิจนั้นมาให้ได้ อันนี้มันยิงยิงไม่จำกัดเลยเหรอเนี่ยกระสุนกระสุนของมันเนี่ย กระสุนมัน อืมยิงไม่ตาย ยิงไม่ตาย นี่เหรอรุมยิงรุมยิงเก่งเหรอเก่งแต่รุมเหรอไอ้พวกนี้มันไม่ได้ดีหรอกเอาแล้วกระสุนของผมมีแค่หนึ่งนัดเนี่ยหนึ่งนัดกับอีกหนึ่งนัดตอนนี้เหลือนัดสุดท้ายแล้วนะครับโอเคตอนนี้มันแตกไปที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวผมขอไปเก็บชุดเกราะดีไหมเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวชุดเกราะเป็นสีเทาถ้างั้นผมขอไม่เอาดีกว่าเดี๋ยวอ๋อเดี๋ยวอย่าเพิ่งไม่พื้นสีเทามา